โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มีแบบเกม Battle Cat สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลุยในด่านของ Palace of the Dead นั่นเองนะฮะเป็นอีกด่านหนึ่งเลยที่โคตรยากสำหรับผมเลยนั่นเองนะฮะอ่า เออก็สำหรับในด่านนี้นะฮะก็จะ drop เป็นแมวเต่านั่นเองนะฮะหรือน้องเต่าของเรานั่นเอง ซึ่งจะมาทุกๆวันที่ สาม สี่ สิบเจ็ด สิบแปด ของทุกเดือนนั่นเองนะฮะซึ่งสามารถไปเก็บกันได้เนาะโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย เอาล่ะสำหรับในด่านนี้นะฮะเราจะเจอบอสเป็น Babo of the Dead นั่นเองนะเป็นบอสที่โคตรโหดเลยนั่นเองนะสำหรับบอสตัวนี้จะมี stat โดยรวมอยู่ที่อ่า เอช พี นะฮะมีอยู่ที่ สาม ล้านนั่นเองนะฮะแล้วก็ Attack Power นะฮะมีอยู่ที่ สามหมื่น นั่นเองนะฮะบอกเลยตีโคตรแรงนะฮะอ่า แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะจะมี skill ติดตัวอยู่ตรงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะ slow แมวเรานั่นเองนะฮะเป็นเป็น skill ที่น่ารำคาญมากเลยนั่นเองนะฮะอ่า สำหรับในด่านนี้นะบอกเลยว่าอ่าระยะไม่มีผลกับด่านนี้นั่นเองนะเพราะว่าบอสตีค่อนข้างไกลเลย พวกลูฟาแลนนี่บอกเลยไม่ได้ตีอ่ะ <laughs> อ่าโดยรวมแล้วพวกอ่าเนโกลูก้านะฮะมันจะแพ้ทางพวกอ่าซอมบี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าพวกซอมบี้มันสามารถมุดลงดินได้เนาะ ก็เลยอาจจะล้วงพวกเนโกลูก้าได้ง่ายหน่อยนั่นเองนะจึงไม่เหมาะสำหรับด่านนี้มากๆเลยนั่นเองนะฮะถึงเอามายังไงก็บอสมันก็ตีโดนอยู่แล้วแหละ โดยส่วนมากนะฮะแมวเกือบทั้งหมดนะฮะจะโดนเจ้าบอสตัวนี้ตบหมดเลยนะฮะอ่าจะมีอยู่เพียงไม่กี่ตัวที่จะไม่โดนนะฮะอยู่ตีไกลกว่าบอสนั่นเอง อย่างเช่นอ่าเจ้าแมวเปรตนั่นเองนะฮะที่ slow อ่ะเออนั่นแหละตัวนั่นแหละตีไกลกว่าบอสนั่นเองนะฮะแต่ก็นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะบอสมี skill ป้องกันอยู่นั่นเองนะฮะ บอสก็จะมี skill ป้องกันอยู่ตรงที่อ่า weaken นะฮะป้องกัน weaken ป้องกัน freeze ป้องกัน slow ป้องกัน knockback นะฮะป้องกันทุกอย่างเลยนั่นเองนะฮะบอกเลยโอ้โห โคตรยากนะฮะด่านนี้ ด้วยด่านนี้ก็จะเน้นไปที่เอ่อ skill resistance นะครับบอกเลยมีประโยชน์มากเลยนั่นเองนะฮะ ก็ป้องกันนะฮะลด damage ของอ่าบอสลงสี่ สี่เท่านั่นเองนะฮะอ่าก็แนะนำเลยซีฟูแคทนะฮะมี skill resistance ต่อซอมบี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มี skill zombie killer ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากเลยแต่ผมไม่ได้เอามานี่ไงดิ <laughs> เพราะว่าเนื่องจากอ่าผมยังไม่ได้ทำเป็นร่างที่สามนั่นเองนะบอกเลยยังไม่ได้ปั้นเลยตัวนี้ ก็เลยไม่ได้เอามานะในด่านนี้ แต่เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าปั้นมากเลย แล้วก็ลืมไปเลยสำหรับ skill พื้นฐานของพวกซอมบี้แต่ละตัว skill อ่าชุบชีวิตนั่นเองนะ <laughs> บอกเลยบอสนี่ skill นี้ปวดมากเลย ก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะฟื้นคืนชีพนะฮะจากความตายนั่นเองนะฮะฟื้นคืนชีพ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็คืนชีพได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วซอมบี้จะฟื้นคืนชีพแค่สองครั้งใช่ไหม อันนี้ไม่จำกัด โอ้โหบอกเลยโคตรยาก ต้องมีอ่า skill zombie killer ติดมาด้วยนะฮะสักตัวหนึ่งเพื่อฆ่ามัน หรือไม่ก็อ่าต้องรอช่วงอ่าบอสตายนะฮะ ต้องรีบดันไปให้ได้มากที่สุดนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกเอาอ่า Ramen Cat มานะฮะ เพื่อป้องกันพวก Angel นั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมอัพมาตามอ่าอัพมาตันแล้วแหละ ก็เลยอาจจะป้องกัน จากการโจมตีบอสได้ถึงสองครั้งนั่นเองนะฮะ บอกเลยครั้งเดียวก็หรูแล้ว <laughs> อ่าไม่ตายจากการโจมตีของบอสครั้งเดียวก็หรูแล้ว อันนี้อาจจะโจมเอ้ยอาจจะรับได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ damage จากพวกฮิปโปได้อีกประมาณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะ ด่านนี้ก็แนะนำนะฮะ Sniper Cat จำเป็นมาก <laughs> จำเป็นจำเป็นสุดๆเลยนั่นเองนะฮะ เอาไว้ขัดการโจมตีบอสนั่นเองนะฮะ อ่า พอมันกำลังจะไล่การโจมตีปุ๊บ เราก็ยิงเลเซอร์อัดแม่งเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณโชคดี อ่า Sniper Cat อาจจะช่วยคุณได้นั่นเองนะ ช่วยขัด เอ่อ การโจมตีบอสนั่นเอง แล้วก็ช่วย knock back บอสลงไปด้วยนั่นเองนะฮะ ก็บอกเลยยังดีหน่อย ยังใจดีหน่อยนะฮะ ที่ไม่ป้องกัน อ่า shockwave ด้วย ถ้าป้องกัน shockwave บอกเลย โอ้โห น้ำตาไหล <laughs> จะสู้ไงเนี่ย โอเค สำหรับในด่านนี้ก็ผมก็หยิบ Ramen Cat มาด้วยเนาะ แล้วก็มีไอ้เจ้า อ่า รถไฟ <laughs> ตัวทำเงินนะฮะ อ่า ก็คำแนะนำเลยอย่าให้บอสมาอยู่ใกล้บ้านเรา ไม่งั้นบ้านบึ้มได้นั่นเองนะฮะ อ่า แล้วก็หยิบไอ้เจ้าซารากุนี้มาด้วย <laughs> โอ้เรียกจะติดเลยซารากุนี้เนี่ย ตามจริงไม่ใช่ชื่อนี้นะฮะ แต่ผมเรียกยุติไปแล้วแหละ ไอ้เจ้าขัดขาเพื่อนเนอะโอ้โหติดมาตั้งแต่ไอ้เจ้าด่านนู่นนะโอเค ตอนนี้ก็ตอดตอดไว้ก่อน ตอดตอดบอสไป ตอนนี้เคลียร์ลูกน้องไปให้หมดก่อน ยังไม่หวังที่จะโจมตีบอสนะฮะ สำหรับตอนนี้ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบโดน เกือบโดนฐาน ไปไปไป บามด ตบมัน เฮ้ย เลเซอร์ไม่พร้อม ไม่ เลเซอร์อีกวิเดียว โอ้โห เฮ้ย ยังรอด ยังรอด โชคดีบาร์มดรอด จากการโจมตีบอส คิดว่าจะไม่รอดซะละ โอเคเลเซอร์ สวย sniper ยิงไหมไม่ยิง อ๋อ ลืมไปผมอ่าใส่ไอ้นี่มาด้วยนั่นเองนะฮะ ใส่ combo cat มาด้วยฮะ ช่วยอ่าทำให้ อ่าแมวของเรานะฮะถึกยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอ่าจำเป็นมากเลยสำหรับด่านนี้ใส่ combo มา โอเค ตอนนี้ต้องรีบดันแล้วก่อนที่บอสมันจะเกิดนั่นเองนะ รีบดัน รีบพังฐานนะฮะ โอเค รีบจบเกม ก่อนที่บอสมัน อ๋อ <laughs> มาพอดี โอเค แต่ตอนนี้อ่าอาจจะง่ายขึ้นแล้วเพราะบอสมันมีเลือดเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะต้องรีบแล้วเรื่องต้องรีบแล้ว ไล่เหรอไล่เหรอ sniper สวยมาก เออสารกุลนี้ทำดีมากเพื่อน ขอบใจหลายๆ โอเค ถ้าเออบอกได้เลยว่าถ้าคุณแมวคุณเวลน้อยนะฮะ การโจมตีครั้งเดียว แมวคนหายยกตี้แน่นอนนะ หายยกตี้เลย เป็นด่านผู้ที่ผมหัวร้อนมากเพราะแมวผมปิวเพราะหายยกตี้เพราะบอสนี่แหละ แต่ตอนนี้เอ่อเวลผมก็พอสมควรแล้วก็เลยอาจจะ ไม่ตายจากการโจมตีเพียงฮิตเดียวนะฮะสำหรับบอส โอเค พอเราได้มานะฮะ จะเป็นในส่วนของร่างแรกนั่นเองนะฮะ Curling Cat นั่นเองนะฮะ อ่า แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นร่างที่สองได้นะฮะ Zamboni Cat นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปเอาร่างที่แท้จริงกันนะฮะสำหรับด่านนี้บอกเลยนรกกว่าด่านที่แล้ว อย่างมากเลยนะฮะ อ่า น้ำย้ำอีกว่าด่านนี้จำเป็นต้องใช้โชค ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะว่ามัน ต้องใช้โอกาสในการติดคีนั่นเอง สำหรับในด่านนี้ผมไม่มีตัวที่ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยดิ ถ้ามีแบบอ่าแมวที่ทำ damage cri แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะง่ายมากเลย แต่ผมไม่มีดิ <laughs> เออต้องพกโชคมาเยอะเลยสำหรับด่านนี้ โอเค คีสองครั้งสวยมาก แคทาซอรัสสวยมากเพื่อน ใจมาก โอ้สามครั้งสี่ครั้งโอ้ จีเอาว่ะ เอาเรื่องเลย ตอนนี้ แค่ทอร์นาโด ปันปันเออ ตอนนี้ไม่ไหว ตอนนี้ไม่ไหว ผมขอใช้บาล็อกบ้างเหอะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ บอสโหดมาก โอ้ย slow อือหือ มีทิวอีก ตีไม่เข้า คลีหน่อยคลีหน่อยเพื่อน เออ สวย สวยงามมากได้ตีบอสละ ฟาดครั้งแรก ฟาดครั้งที่สอง โอ้ ครั้งที่สองไม่ได้ โอเค บาล็อกตีแรงขึ้นละ ตีแรงขึ้นละ แต่จะได้ตีไหมอีกเรื่องหนึ่ง บอส อย่าเพิ่งไล่นะ อย่าเพิ่งไล่ อย่าเพิ่งไล่ ขอตีก่อนสักครั้ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งสวย คลีหน่อยเพื่อน คลีหน่อย คลีให้หน่อย คลีให้หน่อย โอ้ ไม่ทัน อ่า อืม คลีน้อย เออ สวย บาล็อก โอ้ บาล็อก เจอสโล ด่านมิด่านนี้มันจะน่ารำคาญตรงมิดทิลนั่นเองนะ ทำให้เราตีไม่เข้า <laughs> จำเป็นต้องใช้คลี แล้วคลีมันก็ต้องใช้โชค โอ้ย จะบ้าไต ก็ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากตรงที่บอสเพียงอย่างเดียวนะ ยากตรงมิทิลด้วยนี่แหละ และที่สำคัญเลยก็คือไอ้เจ้า เอ่อ แมวน้ำมิทิลนี่บอกเลยโคตรโหด อือหือ โอ้ยมันดันมาแล้ว มันดันมาแล้ว ดันมาแล้ว ไม่นะ แมวน้ำยังไม่ออกเลย <laughs> แค่ฮิปโปก็จะไปแล้ว โอ้โห ดูท่า ดูท่าจะ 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 อืม บอส บอส โอ้โห หายกตีนะฮะ จังหวะนี้ แมวที่ทำ damage แบบ critical นี่ผมบอกได้เลยว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่มีตัวถึกๆเลย โอ้ สวยมากเลย พาราดินแคท อ่ะ ไม่ได้ตี บาล็อกช่วยหน่อย ผลัก ผลักมันไปหน่อย ผลักมันไปหน่อย มันจะพังด่านเราแล้ว ผลักมันไปหน่อย อีกครั้งหนึ่ง ขอร้อง ขอร้อง สวย โอเค น่าจะไม่โดนฐานแล้วล่ะ นี่แหละของแท้มาแล้วฮะ อ่า แมวน้ำมิทิว งานงอกละ ดีที่จะกำจัดฮิปโปไปได้ก่อน เลยอาจจะ ง่ายขึ้น โอ้ ง่ายถึงก็บ้าแล้ว กัดครั้งเดียวบาล็อกเด้งเลย อ่า คลีหน่อย ไม่คลี เออ เออ ทาราโด ทาราโด สวย คลีสวยมากเพื่อน เออ สวย จี ซากุระคลีด้วย โอ้โห โอกาสหายากมากๆเลยนะที่ซากุระจะติดคลีเนี่ย เพเหลือตีบอสละ กว่าจะผ่าน โอ้รีบดันเลยตอนนี้ รีบโกย รีบโกย เป็นบอสที่โหดมากนะฮะ แต่ก็ จากแมวที่ได้มามันก็คุ้มอ่ะ <laughs> บอกตามตรงว่าคุ้ม แมวน้องเต่านั่นเองนะฮะ ถึกมากเลย แต่บอสก็ถึกเช่นกัน โหดมากเลยบอส โอ้ยตกใจหมด นึกนึกว่าเสียงฐานเราโดนโจมตี โอ้ย เราไล่มาแล้ว เออ สุดยอด โอเคมาที่ด่านแถมนะเซลลี่ซิสเตอร์นั่นเองนะบอกเลยด่านนี้ก็ยาวพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะ อ่าบอสก็คล้ายๆเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือเป็นธาตุ Angel นั่นเองนะฮะเปลี่ยนจากซอมบี้เป็น Angel นั่นเองเนาะ แล้วก็จะมี skill พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนั่นก็คือ Toxic นั่นเองนะฮะอ่า ก็คือทำ damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับบอกได้เลยแมวตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะดำเอ้ยเลือดเยอะขนาดไหนก็ทำ damage พอๆกันนั่นเอง นะฮะโดย Toxic นี้จะอ่านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะโจมตีแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับเจ้าบอสจะโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของเลือดสูงสุดนั่นเองนะครับบอกเลยตีไม่กี่ทีก็หายแล้วนั่นเองนะฮะ อ่า แต่บอกได้เลยเรามีแมวแก้นะฮะแก้ทางด้วย ฮาเดสนั่นเองนะฮะมี มี skill ป้องกัน Toxic อยู่นั่นเองนะฮะมี skill แก้นั่นเอง ก็อาจจะถึกหน่อยเพราะว่าบอสนี่ damage นี่น้อยมากน้อยจริงๆน้อยจริงๆถ้าไม่มี skill Toxic อะ โอเคบอกเลยบาลองนี่เด้งรัวๆฮะเพราะไม่มี skill ป้องกัน Toxic เย้ย เอออีกรอบหนึ่งไปหวันแน่นอน อีกรอบหนึ่งไปหวันแน่นอนบาล็อกบาล็อก อืม อ๋อลืมบอกไปนะสำหรับในด่านนี้ก็จะมาวันเดียวกันกับอ่าเจ้าอ่า Palace of the Dead เลยนั่นเองนะฮะซึ่งวันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> แล้วก็จะมีแมว drop นั่นเองนะฮะเป็น Cossack Cat นั่นเองนะฮะอ่า ก็เราต้องเล่นด่านอ่า Palace of the Dead ให้ผ่านก่อนนั่นเองนะฮะถึงจะเล่นด่านนี้ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะสำหรับในด่านนี้ผมแนะนำให้เอาปืน Curse มาด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่า จะทำให้ไอ้เจ้าบอสนี่ไม่สามารถใช้ skill Toxic ได้นั่นเองทำให้ อ่า มันโจมตีเราไม่เข้านั่นเองนะฮะอ่า โอเคเหลือแค่พังฐานแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม